มาจ้า มื้อนี้แม่ฝนจะพาเฮ็ดหมกหน่อไม้แบบใส่ใบตองเด้อค่ะ เห็นห่อกระปุกกระปิกน่ารักแบบนี้ บ่แม่นขนมหมกเด้อ เป็นหมกหน่อไม้สไตล์แม่ฝน วิธีการเฮ็ดหมกหน่อไม้กับหมกกระทะก็บ่ได้แตกต่างกันค่ะ วัตถุดิบก็คือกันเลย เริ่มจากมีเนื้อไก่ หน่อไม้สด น้ำใบยะนาง ข้าวเหนียว ใบมะกรูด ใบแมงลัก แล้วก็บักพริก หัวหอม กระเทียม แล้วก็มีตะไคร้จ้ะ เริ่มจากเอาตะไคร้มาหั่นให้เป็นชิ้นน้อยๆ เนาะ เฮาสิได้ห่อหมกง่ายๆ บัดทีนี้ก็ตำๆ พอให้มันแตกๆ นี่ละจ้ะ จะได้หอมๆ บัดทีนี้ก็ตักพักไว้ซะก่อนเนาะ แล้วก็เอาข้าวเบือมาตำจ้า ข้าวเบือก็จะเป็นข้าวเหนียว แม่ฝนเอาไปแช่น้ำประมาณจักชั่วโมงครึ่งนี่ละ แล้วก็เอามาตำ เวลาตำก็ต้องใจเย็นๆ นะ <laughs> เพราะว่าต้องตำให้ละเอียดเลย ห่อหมกเฮาจะได้สุกง่ายๆ แล้วก็ตักพักไว้ซะก่อนเด้อค่ะ บัดนี้ก็มาตำพริกแกงกัน ก็จะมีพริกสด หอมแดง แล้วแม่ฝนก็ใส่กระเทียมลงไปจักประมาณกลีบหนึ่งนี่ล่ะค่ะ ตำให้พอมุ่นๆ บ่ต้องตำแหลกหลาย แล้วก็ตักพักไว้ก่อนคือกัน บัดทีนี้เฮาก็มาถึงขั้นตอนการเฮ็ดหน่อไม้ละจ้า เอาน้ำใบยะนางใส่ลงไป แล้วก็เอาหน่อไม้ที่เฮาต้มจนจืดแล้วใส่ลงไป บัดทีนี้พอน้ำเดือดแล้วแล้วเนาะ เฮาก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน ใส่พริกแกงที่เฮาตำไว้ เนื้อไก่ ตะไคร้ แล้วก็ข้าวเบือจ้า แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้ะ โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน ใส่ใบแมงลักลงไปจักหน่อยพอให้น้องหอมๆ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแดก 2 ทัพพี ผงนัว 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชาจ้ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะทุกคน คั่วๆ พอให้ไก่เริ่มเปลี่ยนสีเด้อจ้า แค่นี้เฮาก็สามารถที่จะเตรียมขั้นตอนการห่อหมกได้เลยจ้า ทุกคนเห็นบ่ค่ะว่าสีสันสวยงามมากๆ เลย แล้วก็มีความติดแบบสีเขียวๆ ของน้ำใบยะนาง นี่แหละค่ะคือประโยชน์ เพราะว่าน้ำใบยะนางจะช่วยลดกรดยูริกในหน่อไม้ กินแล้วได้ประโยชน์พร้อมเด้อจ้า คนๆๆ ให้เข้ากัน ก็ลองซิมเบิ่งก็ได้นะว่าถูกใจหรือยัง ถ้าอยากจะเพิ่มเติมอิหยังก็ใส่ลงไปได้เลย แม่ฝนก็จะมาถึงขั้นตอนการจัดการกับใบตองละค่ะ กับใบตองก็จะใบน้อยจักหน่อยเนาะ เพราะว่าอยู่ในเมืองเนาะ หายากว่าซั่น ได้ส่ำนี้มาก็ดีใจว่าซั่นจ้ะ กะเอามาตัดมาเจียน แล้วกะมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยเด้อค่ะ ถ้าอยากให้ห่อง่ายๆ ก็แนะนำว่าให้เอาใบตองไปตากแดดให้น้องสลดจักหน่อยหนึ่งจ้า เวลาห่อจะได้บ่แตก เวลาห่อก็ซ้อนใบตองจักสองใบเนาะ แล้วก็ตักหมกหน่อไม้ใส่ลงไปเลย แต่งหน้าด้วยลูกโดด แล้วก็ใบแมงลักอีกจักหน่อยเพิ่มความหอมเนาะ พอห่อแล้วแล้วเฮาก็ใส่ไม้กลัดเด้อค่ะ แค่นี้ก็ได้ละจ้ะ หมกหน่อไม้ห่อน่ารักน่ารัก ห่อน้อยๆ แบบนี้ล่ะค่ะ จะได้สุกง่ายๆ เวลาแกะกินแล้วก็เฮ็ดแจกหมู่ จะได้แจกง่ายๆ ทั่วถึงกันค่ะทุกคน เห็นบ่ค่ะ หน้าตาดีมากๆ เลย มีความรู้สึกว่าได้เรียนคหกรรมย้อนวัยมากๆ เลยค่ะ นึกถึงตอนสมัยคุณครูสอนตอนน้อยๆ ครูสอนนี่บ่ค่อยสนใจเด้ เวลาใหญ่มา โอ้ย กว่าจะเฮ็ดได้แต่ละห่อ รู้สึกคิดฮอดครูคหกรรมขึ้นมาทันทีเลยจ้า แค่นี้เฮาก็เสร็จแล้ว บาดทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการไปนึ่งเด้อค่ะ เวลานึ่งแม่ฝนแนะนำว่าให้เฮาตั้งหม้อเอาไว้จักประมาณ 5 นาที ให้น้ำเดือดเริ่มมีไอขึ้น เฮาก็เอาห่อหมกของเฮาลงไปใส่ค่ะ จะได้สุกไวๆ เวลานึ่งก็ใช้เวลาประมาณจัก 20 ถึง 25 นาทีก็พอค่ะ ใช้ไฟกลาง เห็นบ่ค่ะ สุกแล้ว หอมมากๆ เลยทุกคน บาดนี้ก็ถึงขั้นตอนของการชิมห่อหมกจ้า ลองแกะเบิ่งก่อนอันดับแรกว่าหน้าตาเป็นแนวใด ผ่านหรือว่าบ่ผ่าน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ใช้ได้อยู่เด้อค่ะทุกคน หอมมากๆ เลย บัดทีนี้เฮาจะเฮ็ดกินเฮ็ดแจกก็สามารถเฮ็ดได้ค่ะ แม่ฝนก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ฝนเด้อจ้า แล้วพ้อกันเมนูถัดไปในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย